ท้ายบิลแม่จ๋า 3% วันนี้วันสุดท้ายนะแม่เดี๋ยวพรุ่งเอาว่าถ้าเอาแม่อยู่ถ้าเอาแม่อยู่บอกเลยตอนนี้หนูตึงมาก นะคะหนูแจกโดยไม่สนด้วย หนูตึงมาก หนูกินน้ำแข็งเลยหนูตึงมากนาทีนี้ถ้าแม่แบบมันแบบเข้าตาหนูจับแจก ไม่สนด้วยใครอ่ะ นาทีเนี้ย กินน้ำสมุนไพรเข้าไปเดี๋ยวแจกเลยใครมาไม่สะใจหนูนะคะเดี๋ยวหนูแจกเลย อ่ะ อ๋อคุณลูกค้าหาสำหรับความรักความเอ็นดูที่แม่มีต่อไรอันนะคะหนูเตือนด้วยความหวังดีค่ะถ้าคุณแม่เดินนะคะแตะสายไฟของหนูนะคะเกรงว่ามันจะดับทั้งอาคารนะคะนอกจากดับแล้วนะคะคุณแม่หากราบขอบพระคุณในความห่วงใยค่ะ นะคะ นะ มันเที่ยวหนูบ้าแม่ แต่ก่อนเนี่ยเกิดไปนะคะถ้าแม่เตะสายไฟหนูดับนะคะ นะคะ ขอความกรุณานะคะ นอกจากความรักความห่วงใยนะคะประกันภัยทำกันหรือเปล่าคะ เดี๋ยวเวลาจะพักกันไม่หมดดีนะคะ รู้ค่ะว่าสวยนะคะ ช่วยเก็บอาการด้วยค่ะ นะคะ รับได้ทีละหลายๆคนก็รับได้ทีละหลายๆคนค่ะ จริงไหมคะแต่บางคนไม่ได้บอกน่ารักด้วยนะคะบางคนบอกเซ็กซี่ DM น่ารักที่ทำแม่กราบขอบพระคุณสำหรับความ200นะคะ800เลยเหรอคะ แม่คนเรามีแค่ได้คนละ15 ใบแม่รู้หรือยังคะ นะคะ นักดนตรีอ๋อผู้หญิงเหรอคะผู้หญิงที่ขึ้นมาแล้วขึ้นลงค่ะ พูดจริงๆค่ะน้องตามมาให้ผู้ชายขึ้นมาเนาะ นะคะ หนูไม่มองหน้ากันมาเลย นะคะคุณพี่เดี๋ยววันนี้นะคะใครตามเข้าตาหนูนะคะคุณจะที่รถของ นะคะ ที่คนเดียวนะคะของทางเลย ใครมีลูกชายหล่อหลักฐานมาค่ะ อะไร เรียกตามเลย งานทำฉันทำตั้งแต่เด็กม.45 แล้วค่ะ เวลาพูดด้วยพูดด้วย คุณลูกค้าเลยมีเยอะมากเลยอะไรคะ มีความเหมือนผู้ชายหนู นะคะ เยอะแฮนสนุกมากมันมาก อะไร คนปกติไม่งานแล้วค่ะ ไม่งานแล้วเนาะ นู่นนั่งมอเตอร์ไซค์ตามมาที่ล็อกซอย คุณลูกค้า ฉีดยาทุกคนในทีมงานเรา ฉีดยาทุกคนเลยที่งาน2 วันเนาะ ผู้ใหญ่ไม่ได้เงินผู้ใหญ่
รถจอดไม่ได้
ค่ะ
แม่หายไข้เลย
มอไซค์ไปไม่ได้
ขอทางหน่อยนะ ขอทางหน่อยนะคะ ขอทางให้น้องขึ้นรถหน่อยนะคะ
เดี๋ยวไม่มีมอไซค์มาแป๊บนึงให้มอไซค์ไป
แบกทางขึ้นรถหน่อยนะคะขอทางเลยนะคะ พี่มอไซค์ไปได้ไหมคะ
ไปเลยค่ะ
โทรศัพท์กระเป๋ามายังเลย ระวังระวัง โบแม่เรียก ไหนยาตามาหาลูกดิไม่ได้ถ่ายรูปเลย ยาตามาหาลูกดิ แม่แหม่มแม่แหม่ม ใครเชิญเชิญ ได้เป๋าพี่ไม่มีอะไร กินอยู่ข้างหน้าหนูอยากพูดรีบกลับเลย ร้อนร้อน
ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อนแล้วไปถ่ายของนี้ที่มันเต็มหมดเลยเนี่ยของนิวเป็นที่หมดเลย เอ็มโบกีตาร์ไงแล้วก็นุนุแล้วก็นุแล้วก็ตินติน นิวเป็นที่หมดเลยอันเนี้ย เขามีลูกอันอยู่หน้าอย่างเดียว
อ่ะบ๊ายบายลูกสวัสดีครับ มานี่มานี่ให้เขาไปก่อนเลย
ไม่เป็นไร
ทำอะไร
12 6 งาน
ระวังมอเตอร์ไซค์ค่ะ มอเตอร์ไซค์ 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 มอเตอร์ไซค์
เพิ่งจะเห็นตกใจเลยเนี่ย
VIP มากเลย
ได้มาโทษนะครับ
ค่ะ
ได้ไหมคะ ขออนุญาตลูก ขอบคุณมากลูกเดินทางปลอดภัยนะลูก
สวัสดี บ๊ายบาย
อาจารย์ขาเดินทางค่ะเมื่อสักครู่นี้หนูอยู่อาจารย์แตน
แมวระวัง